คือ คือว่าคลิปนี้นะครับ คือคลิป คือผมก็ ไม่อยากจะพูดเท่าไหร่นะครับ ในคลิปนี้ ที่ผมห่างหายกับการถ่ายคลิปไป ครึ่งปีนะครับ ตั้งแต่เดือนมกราเลยที่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ เม้น ก็คือผมเนี่ย อ่ะ ผมจะบอกเลยแล้วกันนะครับ คือผมเป็นโรคป่วยโรคหนึ่งนะครับ เม้น ผมเป็นคนป่วยคนหนึ่ง นอนติดเตียงหนึ่งปีเลยนะครับ เม้น ใช่ครับ แล้วผมก็มาเป็นโรคนี้นะครับ เม้น ซึ่งโรคนั้นคือโรคมะเร็งนะครับ ใช่ครับ เม้น ผมเป็นโรคมะเร็ง กูล้อเล่น กูมีผมอยู่เว้ย นี่กูมีผม กูไม่ได้เป็นโรคมะเร็งน้อง อืม หาพูดไปนะเม้น แต่ผมก็จะแบนๆหน่อยนะ เพราะว่าไปเพิ่งยืดมานะครับ อืม อยากเปลี่ยนลุคเปลี่ยนสไตล์ไง ผม ผมแบบ ผมอยากโศกเบื่อแล้วนะ ก็ต้องเปลี่ยนเป็นผมตรงหล่อเท่เอาโอป้าหน่อย เผื่อสาวจะเข้าหา ช่วงนี้อกหักบ่อย กูจะบอกเพื่ออะไรเนี่ย ก็ที่จริงนะครับ ผมไม่ได้เป็นโรคมะเร็งหรอกนะครับเม้นนะ ผมก็เป็นคนปกตินี่แหละ ก็ไม่ได้เป็นป่วยเป็นอะไรหรอก แค่กูที่หายไปเนี่ย เม้น กูแบบ กูแบบว่ากูขี้เกียจนะครับ อืม ผมขี้เกียจถ่ายคลิปนะครับ เม้น ก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปให้ น้องๆเม้นดูกันนะ เออ ก็ขอโทษด้วยนะ และในวันนี้พี่มาอยู่ในเกม Grow a Garden นะครับเม้น ก็คือเกม Grow a Garden เนี่ยได้ข่าวว่ามันจะตายแล้วนะ มันจะตายได้ไงวะเม้น กูถามหน่อย คนเล่น สามสี่ แสนตอนเนี้ย เนี่ย คนก็ยังเล่นสี่แสนอยู่นะ สี่แสนสองหมื่นเลยอ่ะ คนมันยังเล่นเยอะอยู่นะเว้ยเม้น แล้วดูเกมแบบว่าช่วงนี้เกมอะไรมาแรงนะ เกมแบบปัญญาอ่อนอ่ะ ผมไม่มีทางไปเล่นหรอกเกมแบบเนี้ย เก้าสิบเก้าคืนเนี่ยปัญญาอ่อน คนเล่นตั้งหนึ่งล้านคนมึงไปเล่นอะไรกันนะ กูถามมึงหน่อย ฮะ กูเล่นเก้าสิบเก้าวันนี้กูเปื่อยละ กูเปื่อยตั้งแต่ห้าวันแรกอะเออ ไม่มีอะไรทำนอกจากตัดไม้ นี่เกมที่เราชอบที่เราแบบเล่นมาสนุกสนุกสนานตั้งแต่ สองสาม เดือนที่แล้วคือเบียวมากๆเลย และในวันนี้เม้นผมจะมาขโมยสวนผู้เล่น เฮ้ยได้ข่าวมันเปิดใหม่ได้นี่ ก็คือผมมีแผนว่าผมจะไปเกรียนผู้เล่นนะครับเม้น ไปเกรียนผู้เล่นในเซิร์ฟซุมซน เดี๋ยวต้องออกจากเซิร์ฟบีแล้วก็ เปลี่ยน เปลี่ยนสวน เปลี่ยนสวนนี่นะครับ ถ้าไม่เปลี่ยนนี่กูโดนเกรียนได้เลยนะ กูต้องเปลี่ยนมาเป็นสวนกากนะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงนี่มันขโมยได้เปล่าวะ ไม่แน่นอนว่ะกูมันอัปเดตใหม่ก็คือผมไม่ได้เข้าเกมนี้มาเป็นเดือนแล้วหรือว่าเออเป็นเดือนได้แล้วนะเกมที่ผมไม่ได้เข้ามาเล่นเนี่ยเดี๋ยวเอาออกก่อนนะเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเดี๋ยวลืมเดี๋ยวเดี๋ยวแบบโดนขโมยอะไรแบบเนี้ยเผื่อมันปรับใหม่แบบว่าสัตว์เลี้ยง Grow a Garden ขโมยได้เข้าเกมออกเกมไปกูโดนเรียบร้อยหายสัตว์เลี้ยงกูหายเลยพี่ซันด่ากูยับแน่นอนเพราะว่าเป็นสัตว์เลี้ยงของพี่ซันนะนี่นี่เสื้อสวยปะเสื้อไอไก่ซันคุงอย่าลืมไปจัดกันได้นะครับคอลเลกชันของซันคุงนั่นเองแต่พี่ไม่ใช่ซันคุงนะครับพี่ BMK TV น้องซันคุงเดี๋ยวจะมีเสื้อผ้าของพี่มานะครับทุกคนใครที่อยากได้ก็ไปจัดได้เสื้อผ้า BMK TV เดี๋ยวจะทำให้น้องๆเออเดี๋ยวทำให้นะเดี๋ยวทำให้แน่นอนเห็นคนขอมาเยอะเดี๋ยวเปลี่ยนเซิร์ฟก่อนแป๊บขอพูดพูดให้พี่ชื่นใจหน่อยได้ไหมเอาเดินหนีกูเฉยเลย ฮัลโหลได้ยินเสียงพี่ปะฮัลโหลไอ้หลัง What's up bro มีใครอยู่ไหมโอ้ยโดนยิงตลอดเลยว่ะท้อ อุ้ย ในเกมมีคนมีเงินแบบเยอะกว่าผมอีกอะดูดิสองคนเลยนะเยอะกว่ากูได้ไงวะกูเลขเยอะกว่าไม่ใช่เหรอผมเฮ้ยไอ้นี่มันยืนเงินเยอะกว่ากูได้ไงวะเฮ้ย งงเลยมีใครอยู่ในนี้ไหมเนี่ยอุ้ยกระรอกสีชมพูตัวใหม่ป้าตัวเนี้ยโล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 กูต้องย้ายเซิร์ฟอีกแล้วใช่ไหมเนี่ยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวหลอกล่อเลยแล้วกันถ้า ถ้าคนไหนคนไทยเปิดไมค์ผมจะให้ของฟรีหนึ่งอย่าง คนไทยเปล่า ถ้าคนไทยจะให้ของฟรีหนึ่งอันคนไทยไหมเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ของฟรีฟรีฟรีเอาเปล่าไอ้นี่ไม่น่าใช่นะ ไอ้เอ้ยคนนี้ใส่เสื้อสีฟ้า What Hi อ่า where you come from ฟรีเดี๋ยวกูให้ของฟรีมึงเอาไหมฟรีฟรีอ่ะ ของฟรีอ่ะ อยู่ประเทศไทยไหมเนี่ยถ้าอยู่ประเทศไทยบอกมาน้องเดี๋ยวพี่ให้ของฟรีโอ้ยมึงบั๊กหรืออะไรกันแน่เนี่ยมึงไปไหนเนี่ยอ๋อมึงบั๊กไปนู่นอ่าเดี๋ยวดูมันจะเดินมาปะ ของฟรีเอาไป อืม มันไม่มีคนไทยเลยเหรอมันต้องมีดิคนไทยเล่นน่ะเออเห็นปะ มันต้องมีดิคนไทยอ่ะน้องแมป Grow a Garden ผู้เล่นห้าแสนคนคนไทยสักหมื่นคนก็จะมีอยู่มั้งเดี๋ยวย้ายเซิร์ฟคนแบบเซิร์ฟเซิร์ฟไหนที่คนเยอะๆเออ พวกผมย้ายไปเซิร์ฟไหนก็มีแต่แบบ สามสี่ คนที่เล่นนะสงสัยมันมีหลายเซิร์ฟเวอร์แน่นอนเดี๋ยวเข้าเซิร์ฟเวอร์กลุ่มแล้วกันแบบขั้นต่ำหกเจ็ดแปดคนอุ้ยเปิดเซิร์ฟมาก็แบบคนเยอะ เม้นเปิดเซิร์ฟมาคนเยอะมากเลยเม้นเอาละเปิดไมค์เลยละกันคนนี้แหละเม้นผมว่า ความรู้สึกผมเอ่อ Hi Hi เอ่อมีคนอยู่ในนี้ไหมฮัลโหลคนไทยเปล่าครับถ้าเซิร์ฟนี้มีคนไทยผมแจกของฟรีหนึ่งอย่าง ผมให้และคูณเลย เขาไม่ได้ยินกันเหรอวะเปิดหูฟังกันไหมเนี่ยให้พวกเปิดหูฟังกันไหมเนี่ยโหล เปิดเสียงคนรู้จักแล้วกูปิดทำไมกูไม่ได้ยินเสียงผู้คนเลยวะ ฮัลโหลฮัลโหล โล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  ต้องดูที่การแต่งตัวด้วยนะครับ คนไหนแต่งตัวดีหรือว่าแต่งตัวแบบสไตล์ทรงเอเป็นคนไทยอะไรแบบเนี้ย เฮ้ย คนนี้ผู้เล่นใหม่วะ คนนี้ผู้เล่นใหม่ กดไลค์สิบเอ็ดคน เดี๋ยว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  โชว์แลคคูนก่อนเลยแล้วกัน กูมีของดีน้อง มึงจะพูดกับกูไหมเนี่ย กูมีของดีจะให้เนี่ย นี่แลคคูนแลคคูนเว้ย แลคคูนเว้ยแลคคูนเว้ย เอ้ยพวกก็ถือของดีเดินมาหา เอ้า ไม่ได้เดินมาหาหรอ ฮัลโหล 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 คุยกับผมหน่อย ฮัลโหล คุยกับผมหน่อยครับ เปิดไมค์ได้ไหมครับ <laughs> เศร้าอะครับ <laughs> ผมโดนทิ้งตลอดเลยอ่ะ สามเซิร์ฟแล้วอ่ะ <laughs> คือผมเป็นคนที่โดนทิ้งตลอดเลยครับ ผมคุยกับใครผมก็โดนทิ้ง <laughs> เขาไม่เขาไม่เขาไม่รักผมเลยครับ <laughs> เหมือนในชีวิตจริงเลยครับ ที่ผมโดนทิ้งตลอดเลยอะ <laughs> ทำไมเขาต้องทิ้งผมด้วยครับ ทุกคนเม้น <laughs> เม้นทำไมเขาต้องทิ้งผมด้วย <laughs> ไม่ใช่ละ กูล้อเล่นนะเมื่อกี้ กูพูดเล่นนะน้องๆ เออ ไม่ใช่ชีวิตจริงนะที่แบบคนคุยไม่คุยด้วยอะไรแบบเนี้ย เฮ้ย มันออกเหรอ โอ้โห ผมต้องย้ายเซิร์ฟอีกนะเนี่ย ไป ย้ายต่อเม้น เจอ จนกว่าจะเจอคนไทยอ่ะเม้น เออ ไหนวะ เราต้องดูผู้คนที่แต่งตัวนะครับ เม้น คนไหนที่แต่งตัวแบบว่าทรงสไตล์ไทยมันจะเป็นแบบไหนวะ คนไทยซอมบี้ คนไทยชอบอะไรที่ง่ายๆ สะดวกสบาย แต่งตัวชิลๆ สายชิลอะไรแบบเนี้ยปะ หรือแต่งตัวแนวเกรียนแนวแนวแบบ อ่ะ สุ่มๆไป สุ่มๆไปดู เผื่อเจอ มันต้องมีแหละวันเนี้ย เด็กๆเลิกเรียนกันแล้วแหละ น่าจะปิดเทอมกันแล้วนะครับ ช่วงนี้เม้น ใครที่ปิด ใครที่ยังไม่ปิดเทอมก็ไปถามบอกครูนะครับ แบบครูครับ ทำไมปิดเลิกนานปิดเทอมจังครับ ผมอยากปิดเทอมไปเล่นเกมอยู่บ้านแล้ว ถ้าครูไม่ให้ปิดเทอมก็แบบลาออกจากโรงเรียนครับน้อง ล้อเล่น อย่าไปหาลาออกนะ ไม่ดีนะ เรียนเรียนไปเถอะ เออ โอ้โห อุ้ย อะไรอ่ะ นกยูงเหรอ นกยูงแลนโบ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  มันตกยุคไปแล้วไม่ใช่เหรอนกยูงตัวเนี้ย อ๋อ เอามาปั้มเลเวล เอามาปั้นแบบจิ้งจอกเก้าหาง คุยกับมันดิ What's up bro Where you come from ประเทศอะไรเนี่ย ฮัลโหลครับ เปิดไมค์ได้ไหมครับ คนนี้ก็ได้วะ อู้มีแต่คนเล่นโหดเลยนี่หว่า เรนโบว์ เอ่อ ฮัลโหลครับ แม่ป้า คุณยาย ฮัลโหลคุณยายวัดสโบไม่กูบั๊กหรือเปล่าหรือเป็นเพราะอะไรทำไมมันไม่ได้ยินกันเลยวะฮะฮัลโหลได้ยินปะ ฮัลโหลได้ยินปะ เฮ้ยนี่มันสัตว์นี่เออมันเป็นสัตว์นี่โอ้โหมันก็ว่าคน มา ผมไว้ใจเซิร์ฟนี้ น่าจะมีคน สองคนเป็นคนไทย ฮัลโหลน้อง ไอ้น้อง อุ้ย แหลกเลยคอมกูแหลกเลยเม้นดูเหมือนจะมีแต่พวกไอ้หลังเล่นนะครับเม้นหลังๆเนี่ยเออไม่ค่อยมีคนไทยเล่นเลยนะ คนไทยจะเล่นเก้าสิบเก้าคืนป้าส่วนมากแล้วก็ไปเล่นเกมอะไรกันไม่รู้ ไปละ